สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด พระมหาไพรวัลย์เผย คุณภาพชีวิตพระนิสิต อัดบนรถเมล์ แต่คนออกนโยบายนั่งรถคันเป็นล้าน พระมหาไพรวัลย์ เผยคุณภาพชีวิตพระนิสิต อัดบนรถเมล์ไปเรียน แต่คนออกนโยบายนั่งรถคันเป็นล้าน เผยพระนิสิตทุกรูปกำลังรู้สึกอึดอัดและขัดข้องใจพระมหาไพรวัลย์ โพสต์เฟซบุ๊กถึงคุณภาพชีวิตของพระนิสิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หรือมจรว่า โธ่ คุณภาพชีวิตของพระนิสิตมจร เข้าใจนะครับว่าทางมหาวิทยาลัยมีนโยบายเรื่องการลดค่าใช้จ่าย แต่การนำนโยบายนี้มาใช้กับการลดจำนวนรถรับส่งนิสิต ซึ่งแต่เดิมก็มีเพียงหกคันอยู่แล้ว ให้เหลือแค่สามคัน มันเป็นอะไรที่โหดร้าย และไม่มีเมตตาธรรมเลยนะครับ นิสิตจำนวนเป็นร้อย กลับต้องให้มายัดเยียด และเบียดเสียดกันอยู่บนรถเมล์คันเดียวแบบนี้ ได้ยังไงครับแถมระยะทางในการเดินทางก็ไม่ใช่ใกล้ๆ จากกรุงเทพมาวังน้อยอยุธยา มันตั้งหกสิบกว่ากิโล ต้องทนเบียดเสียด ทนยืนทนโหน ต้องดมกลิ่นควันกลิ่นฝุ่น ไหนจะกลิ่นตัวอันไม่พึงประสงค์อีก กว่าจะไปถึงมหาวิทยาลัย พระนิสิตจะเอาพลังที่ไหนไปศึกษาเล่าเรียนครับ คนออกนโยบายนั่งรถคันเป็นล้าน แต่พระนิสิตที่ต้องรับชะตากรรมได้นั่งพื้นและโหนรถเมล์ อันนี้เป็นเสียงสะท้อนของพระนิสิตหลายรูปนะครับ ในมหาลัยเคยรับปากอย่างแม่นมั่นว่าจะดูแลคุณภาพชีวิตของนิสิตให้ดีล่ะครับ ไหนเคยรับปากว่าจะไม่ให้นิสิตต้องลำบากเรื่องการเดินทาง ผมถือโอกาสในฐานะที่เป็นพระนิสิตรูปหนึ่งของมหาจุฬาส่งเสียงสะท้อนไปถึงผู้บริหารของมหาลัยด้วยความเคารพนะครับ ขอส่งเสียงสะท้อนแทนน้องๆพระนิสิตทุกรูปที่กำลังรู้สึกอึดอัดและขัดข้องใจ ผมอยากให้มหาลัยพิจารณาใหม่ให้ดีๆ ผมคิดว่ามีหลายเรื่องที่ควรแก่การลดค่าใช้จ่ายได้ มีหลายอย่างที่ลดแล้วไม่กระทบและสร้างความเดือดร้อนให้กับมหาลัยหรือคุณภาพชีวิตของนิสิต รบกวนทบทวนด้วยครับ รถเมล์ที่มีเครื่องปรับอากาศเป็นฝุ่นควันเพียงแค่หกคัน ซึ่งใช้สำหรับรับส่งนิสิตหลายร้อยรูป สร้างภาระให้กับมหาลัยขนาดนั้นเลยเหรอครับ อย่าให้ถึงกับว่านิสิตต้องนั่งเบียดกันที่บันไดทางเดินในรถเมล์เพื่อให้ได้มาเรียนเลยครับ อย่าให้ถึงกับที่คนขับรถเมล์ต้องไล่ให้นิสิตนั่งแท็กซี่ไปเรียนเองเลยครับ อย่าให้นิสิตต้องมีสภาพเหมือนหมูที่กำลังจะถูกส่งไปโรงเชือดในทุกๆเช้าและทุกๆเย็นเลยครับ หรือผู้บริหารของมหาลัยพอใจที่เห็นเช่นนั้น คุณภาพของนิสิตสะท้อนถึงคุณภาพของมหาวิทยาลัย ผมอยากจะฝากไว้ด้วยความเคารพ ขอรถเมล์คืนให้นิสิตเถอะครับ แฮชแท็ก เอารถเมล์ของเราคืนมา เอาคุณภาพและสวัสดิการที่ดีของนิสิตคืนมา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ